ดูเรื่องบนท้องถนนอีกเรื่องหนึ่งนะคะมีคนเขาออกมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์บอกเวลาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
อย่าใจดี
อืม
เวลาโดนรถชนกันเพราะว่าเขาเจอมาแล้ว
อืม
ให้ดูคลิปหน่อยนะคะคือเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นรถคันสีขาวแล้วคันดำถอยมาชนเขาผู้หญิงคนนี้มากับสามีกำลังจะไปส่งลูกพอคันดำถอยมาชนเสร็จปุ๊บลงมาตกลงกันก็เห็นว่าต่างฝ่ายต่างรีบอะถ้างั้นเอางี้ใจดีอะค่ะแยกย้ายแลกเบอร์แล้วก็แยกย้ายกันไป นี่ลงมาดูรอยเสร็จปุ๊บแลกเบอร์กันแล้วก็แยกย้ายกันไป
อืม
หลังจากนั้นตกบ่ายค่ะ คันดำเรียกประกันตัวเองก็บอกไปว่าเออไม่สะดวกกลับมาไม่ทันจริงๆก็เลยพูดผ่านโทรศัพท์เบอร์ที่แลกกันเอาไว้บอกบอกว่าบอกประกันไปเลยละกันว่าไม่มีคู่กรณีเพราะว่าทางเราก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไร
อืมค่ะ
ปรากฏทางฝั่งคันดำบอกไม่ได้นะเพราะคุณน่ะมาชนท้ายเขา
เอา
ทั้งที่ตอนแรกเนี่ย มันก็เห็นชัดๆเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คือโชคดีมากๆจริงๆว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
ใช่
อือหือถอยมาชนเขาแท้ๆแต่กลับบอกว่าคันนี้ไปชนท้ายเขา สรุปแล้วก็คือเดี๋ยวจะนัดเคลียร์กันที่โรงพักวันจันทร์นี้นะคะเจ้าของรถคันสีขาวบอกเดี๋ยวจะแจ้งผลอีกทีมันไม่ใช่แค่นี้นะที่ประกันโทรมาเขาบอกลูกชายของคันสีดำอ่ะตามมาโวยถึงที่บ้านเลยด้วยซ้ำก็เลยเอามาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ไว้ค่ะ
อื ม ค่ะ ไม่รู้ฝั่งคันดำตอนนี้เห็นวงจรปิดตัวเองหรือยังนะคะ
น่าน่าน่าจะเห็น
ใช่ไหม
ชัดเลยอืม
อืม แต่ถ้าไม่มีวงจรปิดก็ยุ่งเหมือนกันนะพี่นิฟเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
อืม